สวัสดีครับผมทุกคนนะครับอยู่กับเรื่องนี้ดูแล้วนะครับผมผมอ้ำนะครับกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปไปนานมากเลยนะครับก็เรียกได้ว่าทิ้งระยะเวลาเป็นปีได้เลยนะก็วันนี้นะครับผมเพิ่งได้ไปดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่งมานะครับใน Netflix นะครับก็ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแต่ว่า ผมขอออกตัวตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาที่จะพูดหลังจากนี้นะครับไม่ได้มีการสปอยนะครับไม่ได้มีการสปอยสำหรับคนที่ต้องการสปอยหนังเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า channel นี้จะไม่เน้นที่การสปอยนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องพื้นฐานหรือจะเรียกว่า synopsis นะครับผมหรือว่าพล็อตเรื่องนั่นเองนะครับก็ใครสนใจเนี่ยไปตามดูได้ใน Netflix นะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับผมขอออกตัวก่อนนิดนึงนะครับผมคือคนที่เรียนปริญญาตรีนะครับทางด้านการเขียนบทนะครับและการกำกับนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับเป็นฟรีแลนซ์นะครับผมไม่ได้ทำในวงการหนังโดยตรงแล้วนะครับแต่ว่าก็มีความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ขอออกตัวตรงนี้เลยนะครับว่า สิ่งที่ทุกคนกำลังจะได้รับฟังหลังจากนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ได้มีอ้างอิงพาดพิงหรือว่าอคติใดๆนะครับซึ่ง ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับผมหรือเห็นพ้องต้องกันก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับแต่ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับกับเรื่องนี้ครับ ยี่สิบสอง July นะครับหรือเอาเรียกว่ายี่สิบสอง กรกฎาคมมหาโหดนะครับเป็นข่าวแล้วกันนะครับเป็นข่าวอันหดหู่ของประเทศหนึ่งนะครับคือประเทศนอร์เวย์นะครับเรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่าภายในหนังเนี่ยถูกเอามาถ่ายทำใหม่นะครับให้มันให้มันแบบว่าดูเข้าใจง่ายนะครับเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มี ผู้ร้ายหนึ่งคนครับ หนึ่งคนเท่านั้นเป็นหนังออกแนวแบบว่า จิตตกเครียดหดหู่สิ้นหวังมันจะเป็น feel นี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูอะไรแนวนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือหนังเรื่องนี้อิงการเมืองครับนี่ถ้าใครชอบเกี่ยวกับหนังหนังเจรจาหนังพูดคุยแต่อิงการเมืองด้วยและยังจะสอดแทรกความเศร้าความหดหู่อีก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายนะครับในประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย มีจำนวนคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เยอะมากๆครับ และจำนวนคนเหล่านั้นเนี่ย เป็นเยาวชนก็เยอะเช่นกันครับ ในประเทศนอร์เวย์นะครับเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนี้มีสองเหตุการณ์ใหญ่นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ก่อการร้ายเป็นสองเหตุการณ์ใหญ่นะครับซึ่ง keyword หรือจุดขายของเรื่องนี้เนี่ยมันคือช่วงต้นเรื่องค่อนไปทางกลางเรื่องนะครับประมาณว่าไม่ spoil เลยครับประมาณว่าโจรคนนี้ได้ทำภารกิจอะไรบางอย่างบนฝั่งเสร็จแล้วและกำลังจะย้ายไปที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเกาะแห่งนั้นเนี่ยมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาอยู่และเขา ได้ไปทำอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่เกาะแห่งนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการสูญเสียที่ น่ากลัวและหดหู่มาก แต่หนังไม่ได้ไม่ได้ฉายถึงความ เอ่อเลือดสาดกรีดแขนกรีดขาอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีบ้างนะครับ อยากให้ทุกคนได้ได้ลองดูนะครับ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะแล้วเรื่องมันจบยังไงใช่ไหมครับ ผมขอยังไม่บอก แต่ขอให้ทุกคนเข้าไปเชิญชมกันนะครับผมกับ ยี่สิบสอง July นะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมมหาโหดนะครับ โอเค ตอนนี้เราขอมาพูดในเรื่องของ ตัวบทกันบ้างนะครับ เพราะว่าไหนๆผมก็เรียนมาทางนี้แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแล้วก็ไม่ใช่คนที่เก่งมากนะครับ แต่ว่าในตัวบทเนี่ย คือคือถ้าคนถ้าคนที่สนใจจริงๆเนี่ยผมผมรู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะดำเนินช้า เพราะเป็นหนังสองชั่วโมงนะครับ เป็นหนังสองชั่วโมง แล้วมันเล่าเรื่องเกี่ยวกับปมของตัวละครครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าตัวละครใด ซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อยๆขยายขยายขยายปมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้ความอดทนในการดูนิดนึงนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบหรือว่าแบบบังเอิญเปิดผ่านมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าคนที่สนใจผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันเศร้าหดหู่ดราม่าเครียดระทึก และมันอิงการเมือง นะครับ จุดนี้แหละที่มันน่าดูนะครับ หลังจากหนังเรื่องนี้ออกไปเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งในประเทศนอร์เวย์เนี่ยในวันนั้นเนี่ยผมผมผมไม่ได้ไปติดตามข่าวเขานะ แต่ผมรู้สึกว่าชีวิตแต่ละคนหลังจากนั้นนะครับพลิกเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ของตัวละครในเรื่องนะครับ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามดูกันนะครับผมโอเค สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย ความสนุกเนี่ยเต็มสิบเนี่ยผมให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะ ผมให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด พูดถึงในหนังประเภทนี้ด้วยนะครับ ถ้าถ้าถ้าเทียบแบบว่าเอาหนัง หนังเรื่องนี้หรือหนังประเภทนี้ไปเทียบกับ เอ่อ Fast อะไรเงี้ยเอ่อ John Wick อะไรเงี้ยครับ ความสนุกมันก็จะต่างกันนะครับผมขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของใน part ของเอ่อหนังประเภทนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ แต่ว่าก็มีมุมมีมุมเบื่อบ้างนิดนึงนะครับ ผมหวังว่า ทุกคนเนี่ยจะไปลองดูกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเรื่องนี้ดูแล้วด้วยนะครับ ว่าผมต้องการที่จะเหมือนจดบันทึกไว้นะครับ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยดูเรื่องนี้แล้ว แล้วเราก็อัดคลิปลงนะครับ แล้วก็ลง YouTube ไว้เหมือนเป็นเป็น memory ส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้ผ่านมาดูอะไรยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนครับสนุกกับเรื่องนี้สนุกกับคลิปของเรื่องนี้ดูแล้วสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค งั้นสำหรับวันนี้ผมอ้ำขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ